ทุกคนอย่าไปหาโหลดแอปนี้นะคะ นะคะแอปนี้นะคะ คือ ทุกคนอาจบอกว่ามันมันเล่นได้มันเล่นได้แต่ของนี้มันคือดูนะทุกคนมันรอยาวมากเลยเนี่ยรอเป็นยี่สิบชั่วโมงแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็รอนะคะ ใช่นะ เมื่อวานนี้เรารอนะคะ ทุกคนเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เรารออ่ะ เนี่ยมันช้ามากเลยค่ะทุกคน ดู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  ช้ามาก คืออย่าไปหาโหลดนะคะ อย่าไปหาโหลดแอปนี้นะคะ คือคนที่ชอบเล่นแอปนี้อาจจะบอกว่ามันเร็วเร็ว แต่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  อย่าไปหาโหลดนะคะ ใครโหลดมาโหลดทิ้งเลยนะคะ ทุกคนโหลดทิ้งเลย โหลดทิ้งเลยโหลดทิ้งเลย เพราะว่า เอิม ในในนั้นก็ เอิมในข้อมูลมัน มันคนนั้นเลยทุกคน แค่นี้นะคะบายบายจุ๊บจุ๊บ บายบายจุ๊บจุ๊บค่ะ